ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ได้มาเอาของขวัญนะคะ
รอยยิ้มมักเกิดเมื่อรู้สึกยินดีมีความหวัง ดังภาพประชาชนและพระภิกษุสามเณรที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมใหญ่ในรอบหลายปีของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ต่างอนุโมทนายินดีกับน้ำใจที่คณะสงฆ์โดยความห่วงใยจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ที่มอบหมายให้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี รองเจ้าคณะภาคสี่ เจ้าวาดวัดยานนาวา นำเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้เดือดร้อน ณ วัดไพรสณฑ์ศักดารามกว่า สามร้อย ชุด และกัปปิยภัณฑ์ สองหมื่น บาท โดยมีพระราชพัชรธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยพระเถระคณะสงฆ์วัดยานนาวา นางสาวอัชราปั้นมูล ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์ สมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา โดยคุณปนเสนีวงศ์ณอยุธยานายกสมาคม และในฐานะรองผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนา เฉลิมพระเกียรติ WBTV วัดยานนาวา ร่วมส่งมอบกำลังใจให้ผู้เดือดร้อนได้ยิ้มได้ในวันนี้
เนื่องจากเหตุการณ์ดินฟ้าอากาศ ไม่เอื้ออำนวย หรือว่าเอื้ออำนวยจนเกินพอดี ทำให้เกิดน้ำท่วมขึ้น ก็เลย ทางวัด ยานนาวาพร้อมทั้งคณะกรรมการวัด คณะสงฆ์ ได้มีน้ำใจ
สะดองใหญ่ ตำบลท่าอีบุญ และมวลน้ำจำนวนมากจากตำบลตาดกรอย อำเภอหล่มเก่า ไหลมาสมทบในแม่น้ำป่าสัก เอ่อล้นตลิ่งตลอดเส้นทางของแม่น้ำ ทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนของราษฎร สถานที่ราชการ วัดวาอาราม ถนนและพื้นที่การเกษตร
พระราชพัชรธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวถึงสถานการณ์ว่าจากที่พายุหนองฟ้าทำให้เกิดฝนตกหนักในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งจากมวลน้ำไหลหลากเข้าท่วมบ้าน วัด พื้นที่การเกษตร สิบเจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หมู่บ้าน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ครัวเรือน วัด สิบห้า แห่ง และพระสงฆ์เดือดร้อนกว่า สองร้อย รูปเหล่านี้ล้วนได้รับความช่วยเหลือแล้วจากหลายภาคส่วน เช่นเดียวกับข้าวสารอาหารน้ำดื่มสิ่งของมากมายที่มุ่งตรงยังเพชรบูรณ์ล้วนเกิดจากความห่วงใยทางคณะสงฆ์และคนไทยด้วยกัน อาทิพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดปทุมคงคา มูลนิธิวัดยานนาวา สมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV Watyannawa ภาคีเครือข่าย ที่แม้จะมาด้วยตนเองไม่ได้ แต่เชื่อเหลือเกินว่าแรงใจได้ส่งตรงถึงผู้ประสบภัยแล้วอย่างแน่นอน
ตอนนี้ก็สถานการณ์ที่บ้านก็แห้งแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีแค่กลิ่นน้ำเฉยๆ ตอนนี้ใช่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพระคุณท่านที่เมตตาพวกเราทุกคนนะคะ
ทีนี้น้ำท่วมลึกมาก แล้วก็อันใดอันที่หมู่บ้านที่แม่อยู่นะมันเป็นหมู่เป็ดแล้ว ที่กั้นน้ำนะห้วยนะมันพัง พังยาวบ้านชาวบ้านนั่นลึกมาก แต่ดีก็มีอันที่ทางรัฐทางอะไรที่ก็เข้ามาช่วย แล้วก็ชาวบ้านเอาไม้ไผ่อะไรเนี่ยไปกั้นช่วยกันทางเทศบาลทางอะไร มาช่วย ขอบคุณวัดยานนาวาเนาะที่เข้ามาช่วยคนในหมู่บ้านของอำเภอหล่มสักนะดีใจจ้ะ
ไม่พลาดข่าวสารงานคณะสงฆ์กดติดตามและร่วมเป็นหนึ่งเสียงแสดงความคิดเห็นเป็นพลังขับเคลื่อนการทำงานให้กับเรา